Auto Like Event
Great Wall Motor มุ่งมั่นและตั้งใจที่จะยืนหยัดเคียงข้างคนไทยท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตโควิด-19 ด้วยโครงการ GWM Go With Me Go Together รวมหัวใจพร้อมก้าวผ่านทุกวิกฤตไปด้วยกัน พร้อมมอบเงินจำนวน 1 ล้านบาทให้แก่เครือข่ายอาสาสมัคร Food for Fighters เพื่อเป็นทุนสำหรับจัดเตรียมอาหารและของอุปโภคบริโภค ในการส่งมอบแก่บุคลากรทางการแพทย์ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 รวมถึงผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือตามพื้นที่ชุมชนต่างๆ พร้อมสนับสนุนรถยนต์ All New HAVAL H6 Hybrid SUV จำนวน 5 คัน เพื่อใช้ในการส่งมอบอาหารและถุงยังชีพอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังเปิดพื้นที่ออนไลน์ Facebook Page GWM Thailand ให้ผู้ประกอบการร้านอาหารและกิจการรายย่อย สามารถเข้ามาประชาสัมพันธ์ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และเชิญชวนสื่อมวลชน พาร์ทเนอร์ ลูกค้าและแฟนๆ Great Wall Motor ร่วมบริจาคและทำกิจกรรมเพื่อสังคม พร้อมร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือให้คนไทยก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน ตลอดทั้งเดือนสิงหาคมภายใต้มาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด-19 อย่างเข้มงวดครับ
ออโต้ไลค์ทีวี